กำลังมองหาร้านเติมเกมเนี่ยไปเติมกันได้ที่ร้านคุณภาพรับเติมเกมเติมดีเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัยแน่นอนใช้แค่ Gmail กับ password ในการเข้าเติมนะจ๊ะ ราคาถูกกว่าตัวเองแน่นอน มีราคาเทียบให้หน้าร้านโดยถ้าใครขี้เกียจเทียบราคาเองนะจ๊ะเจ้าของร้านเป็นกันเอง friendly แล้วก็เป็นเอเลี่ยนด้วยนะฮะ เวลาทักไปเนี่ยเขาจะตอบเร็วมากๆ แล้วก็เติมให้คุณเร็วมากๆเลยนะฮะ ใครที่ขี้เกียจหาร้านเองเนี่ยก็มีลิงก์ของร้านใต้คลิปนี้นะฮะ warp ไปดูกันได้นะฮะ เจ้าของร้านใจดีมากเลยนะฮะ ใครที่ไปเนี่ยก็ไปบอกไว้ว่ามาจากช่อง MORLHAM GAMER ก็จะไม่ได้ส่วนลดพิเศษอะไรเลยนอกจากที่กูเนี่ยจะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นนะจ๊ะ ไปเติม Limbus กันเยอะๆสวัสดีครับผม MORLHAM GAMER วันนี้ก็อยู่ใน LIMBOOD TALK อีกเช่นเคยฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะริวชูตัวของ Drifting Blade of Hongyuan เข้ามาแล้วทุกคนก็เปิดไม่ออกนะ อืม เปิดไม่ออก แต่เปิดได้เสียไม่เสียนะ ตัวนี้ก็ถามว่าเป็นตัวยังครยังไงใช่ป่ะทุกคนก็เป็นตัวละครสายครีแรปเจอร์เอ่อรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้อ่าเอาเป็นว่าเป็นตัวครีแรปเจอร์อีกตัวหนึ่งแล้วกันที่ Project Moon ทำมาก่อนที่จะจบซีซั่นนี้ยังเหลืออีกตู้หนึ่งนะ ตอนนี้แต่ตู้นี้มาก็มาพูดถึงตู้นี้กันก่อน โดยตัวริชูเนี่ยจะเป็นตัวสาย sub ดี พี เอส นะ จะไม่ใช่ตำแหน่ง main ดี พี เอส หลักๆนะทุกคนนะ โดยทีมที่เป็น best in slot ของ เจ เค เนี่ยก็จะเป็นสายอ่าโพยเท่าที่เล่นมาเป็นสายโพยสาย Rupture เนี่ยจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ คือเรียกได้ว่าถ้าเล่น Rupture เนี่ยจะมิดเลยแหละ ถ้าเล่น Rupture pure ๆแบบ Rupture สายธรรมชาติก็คือสายนินจาลาวที่เอ่อเล่น Rupture ก็คือเลี้ยงเลขหลังอะไรอย่างนั้น ตัวริชูตัวนี้จะดูแย่มาก เพราะริชูตัวนี้เป็นตัวก็เป็นตัวที่แดกหลังเยอะนั่นแหละทุกคน เป็นตัวที่แดกหลังเยอะพอเป็นตัวที่แดกหลังเยอะเนี่ยทีมนินจาลาวเขาไม่ต้องการตัว burst ฮะ เพราะว่าในทีมนินจาลาวเขามีตัว burst ดีๆอย่างตัวของผู้ใหญ่บ้านเฝ้าเหมากระต่ายริวชู ตัวของกระต่ายเอาติดตัวของแบบไก่ฮิตคลิปอะไรพวกนี้เขามีตัว burst ตอนนี้ในทีมอ่ะห้าตัวแล้วทุกคน เพราะงั้นในการที่คุณจะเอาตัวของตัวนี้ไปแทนริวชูกระต่ายอ่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออแต่ถ้าถามว่าเราเนี่ยอยากจะเล่นกับนินจาเราจริงๆแบบจริงๆ ใส่ได้ไหมใส่ได้ใส่ได้เลย ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแปะ Rupture มากเท่าไหร่ ก็คืออยากเล่นแค่ damage สดอ่ะคุณใส่ได้ คุณใส่ได้เลย แทนกระต่ายได้เลยอ่ะคุณแบบว่าเออวันนี้อยากปล่อยหัวว่ะเดี๋ยวแบบให้หัวโล่งเลย งั้นเราใส่แบบริวชูตัวนี้มาแทนดีกว่า ไม่ใส่ละกระต่ายอ่ะอ่ะได้ทำได้ได้ตามสบาย damage สดดี ตัวนี้ damage สดดีคริเก่ง อืมคริเก่งเลย ตัวนี้เป็นตัวที่คริที่เก่งเลย เก่งระดับประมาณสิงเต้ อ่ะสิงเต้ แต่ไม่ damage ไม่ได้เวอร์มากนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัว sup ดี พี เอส damage จะอยู่ในจุดที่อ่าหอมปากหอมคอแบบรอง damage รองคอได้อะไอ้คนโดยตัวนี้เนี่ย mechanic หลักๆของมันนะทุกคนนะ จะเป็นการ gen ตัวของคริเลขหน้าให้ได้เร็วๆ ที่สุดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเข้าสู่จุด peak ให้ได้เร็ว จุด peak ของริชูตัวนี้ก็คือจุดที่ตัวนี้มีคริเลขหน้าเริ่มประมาณถึงประมาณ สิบห้า แต้มเหมือนตัวคริทั่วไป หรือว่า peak เลยก็คือ ยี่สิบ แต้มอ่ายี่สิบ แต้มคริเลขหน้า ยี่สิบ แต้มและเลขหลังระดับเท่าไหร่ก็ได้อ่าขึ้นกับคนว่าคุณจะเลี้ยงเลขหลังได้เก่งแค่ไหนเออซึ่งปกติตัวคริเนี่ยมันจะคริเลขหลังมันจะหมดเร็วอ่ามันจะหมดมันจะหมดตอนเวลาที่คริมันเลขหน้ามันเริ่มเก็บไปเยอะๆแล้วอ่าก็คือประมาณ สามสิบสี่สิบเนี่ยคริเลขหลังมันเริ่มแห้วแล้วเริ่มแห้วแล้วเพราะทุกการโจมตีเนี่ยมันจะตี gen คริแล้วไงอ่าซึ่งริชูตัวนี้เนี่ยเอ่อเลขเลขหลังคริได้ระดับหนึ่งเลยถ้าเป็นตัว stand alone เลี้ยงได้ดีเลี้ยงได้ดีจนไปถึง สามสิบสี่สิบ ได้เลยอ่าสามสิบสี่สิบ แต้มเนี่ยยังมีเลขหลังใช้อยู่อ่าแต่ว่าพอ อ่าใช้เป็นระดับหนึ่งคริมันก็จะหมดเหมือนกับตัวคริทั่วไปแต่เนื่องจากริวชูเนี่ยเขามีตัวของอีโก้คริเก่งๆมาทำให้อุดจุดอ่อนตรงนี้ได้ทำให้มันเนี่ยยังไงในทีมคริก็เก่งที่สุดอยู่แล้วทุกคนเพราะงั้นเนี่ยอ่าตัวนี้แน่นอนอยู่ในทีมคริเก่งที่สุดนะ ซึ่งเดี๋ยวหลายๆคนสงสัย Protector Stance ทำอะไรได้ Protector Stance เนี่ยจะทำให้ริวชูเนี่ยตอนเวลาริวชูอยู่ในสถานะนี้เนี่ยเขาจะโดน damage เบาลงได้โล่ของตัวเองมาเนี่ยเท่ากับจำนวน point เลขหน้าที่ตัวเองมีก็สูงสุด ยี่สิบ แต้มอ่าแล้วก็แน่นอนจบ turn จะได้คริเลขหน้าเลขหลังมาเลขหน้านี่สามแต้มเลขหลังหนึ่งแต้มเออแล้วก็ทำให้ skill ซ้ายสุดของริวชูเนี่ยติด aggro หรือว่าติดยั่วยุด้วยทำให้ศัตรูเนี่ยโดนล่อเป้ามาตีริวชูได้ก็คือมีโอกาสล่อเป้ามาตีริวชูได้ระดับหนึ่งอ่าซึ่งการ gen cri ตรงนี้ไอตัว Protector Stance หลักๆมันเอาไว้ทำอะไรใช่ปะหลักๆมันเอาไว้เพื่อให้ริวชูเนี่ยอ่า gen cri เลขหน้าเร็วๆจากตัวของ Protector Stance เพราะคริเลขหน้ามัน gen สามแต้มเลยนะอันนี้ก็ค่อนข้างเยอะแค่มันแค่ยืนโง่ๆมันได้คริเลขหน้าสามแต้มเลยถือว่าเป็นของที่ดีและก็การ gen โล่ของมันหรือว่าการลด damage ตรงนี้มีเอาไว้เพื่ออะไรอ่าริวชูตัวนี้เนี่ยจะมี mechanic พิเศษนะทุกคนก็คือเมื่อริวชูเนี่ยเห็นเพื่อนของเราคนอื่นๆนะคนอื่นนะไม่ไม่นับริวชูนะคือคนอื่นเนี่ยตีริวชูตัวเนี้ยจะวิ่งไปตีตามอ่าวิ่งไปตีตามอารมณ์เหมือนกันกับตัวของอ่าเกรเกอร์อ่าคาปิตาโนหรือว่าเกรเกอร์ทันบ่อยนั่นแหละต่างกันแค่ตัวนี้เนี่ยจะตีทันทีเวลาเห็นเพื่อนตีนะคือเพื่อนคนไหนก็ตามคนแรกในทีมของเรานะตีปุ๊บตัวริวชูจะวิ่งเข้าไปฟันตามแอบวิ่งเข้าไปฟันตามซึ่งการวิ่งเข้าไปฟันตามตัวนี้เป็นการตีฟรีอ่าเป็นการตีฟรีซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างดีเป็น damage ฟรีนั่นแหละเป็น damage ฟรีเป็น damage ฟรีเป็นการแปะไอตัวเลขหลังฟรีอ่าเลขหลังเลขหน้าฟรีซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะใช้ skill หนึ่งนะตอนตีฟรีมันจะใช้ skill หนึ่งของตัวเองซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมีถ้าไม่ได้ตีฟรีเนี่ยมันจะไม่กินเลขหลังเพราะว่ามันจะแปะหนึ่งแต้มคืนด้วยนะตรงนี้เห็นไหมมันจะไปกินเลขหลังแรปเจอร์อ่ะแล้วก็ gen เลขหน้าได้สามแต้มก็ช่วยปั่นแรปเจอร์ได้นิดหน่อยอ่ะแรปเจอร์เลขหน้าสามแต้มได้นิดหน่อยประมาณนั้นทำไมผมถึงบอกว่า Protector Stance เนี่ยเป็นของที่เอาไว้ใช้กับตัวของอ่า passive ตรงนี้ไอตัวลด damage กับ gen โล่ใช่ปะเพราะว่าไอ skill เนี้ยไอ skill ที่หนึ่งที่มันจะวิ่งไปตีฟรีตรงเนี้ยมันจะทำให้ตัวของริวชูเนี่ยพุ่งเข้าไปโจมตีใส่ skill counter อ่ะงงใช่ไหมว่าหมายความว่าไงก็คือสมมติว่าศัตรูเขากด skill counter skill อะไรก็ตามที่ทำ damage ใส่เราอะทำ damage ใส่เราหรอกตอนที่เราตีไปโดนสะท้อน damage โดนอะไรพวกนี้ริวชูตัวเนี้ยจะไม่ได้โดน damage ตรงนั้นตรงๆมากขนาดนั้นเออคือประมาณว่าสมมุติว่าตอนนั้นเนี่ยเรากำลังตีกับท่าเคาน์เตอร์อยู่ริวชูตัวนี้วิ่งไปปาดใช่ปะวิ่งไปปาด skill counter ที่ clash ได้อะไรเงี้ยอ่าปกติ skill counter เนี่ยมันจะ clash ใส่คนที่ตีฟรีมาก่อนคนแรกเสมอใช่ไหมอ่าอันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันซึ่งในตัวเนี้ยตอนเวลาใช้ passive ของตัวเองเวลาพุ่งติดตามไปตีเพื่อนเนี่ยมันจะไป clash กับท่าเคาน์เตอร์ด้วย ซึ่งไอโล่ตรงเนี้ยมันเอาไว้ทำให้เรชูเนี่ยไม่โดน damage ตรงนั้นเยอะถ้าหากว่าชนแพ้เพราะว่า skill หนึ่งไม่ใช่ skill ที่แต้มเยอะมากนะก็คือแต้มประมาณ สิบห้า สิบหก แต้มนี่แหละจะทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นว่าริวชูจะไม่โดน damage ตรงนั้นเต็มๆมากอ่าก็คือจะไม่ได้แรงมากฮะทุกคนเป็นเป็นโล่กันเฉยๆเพราะงั้นเนี่ยให้เข้าใจว่าตัวริวชูตัวนี้ไม่ใช่ตัวแทงนะเออเห็นว่ามัน gen โล่ลด damage ได้แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแทงจ๋านะก็คือสามารถรับ damage ได้นิดหน่อยแต่ไม่ใช่แบบว่าคุณจะเอาตัวนี้ไปแทงเลยอ่าถ้าเอาตัวนี้ไปแทงเลยแตกแน่นอนตัวนี้เลือดเยอะใช่แต่ว่าไม่ได้มีตัวลด damage อย่างอื่นเลยก็คือทั้งตัวเนี่ยมีลด damage แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับโล่ ยี่สิบ แต้มทุกคนเพราะงั้นเนี่ยจะเอาไปแทงก็หาตัวอื่นมาแทงดีกว่านะตัวนี้จะเป็น sub ดี พี เอส ที่โล่มีเอาไว้อย่างที่บอกก็คือมีเอาไว้ทำให้ตัวเองไม่โดน damage จากการพลาดของตัวเองเยอะขนาดนั้น และทีนี้เนี่ยพอพูดถึงตัว passive ในการตีตรงนั้นไปแล้วเนี่ยไอตัวริชูตัวเนี้ยจะมีความสามารถเวลาที่เห็นเพื่อนโดนฆ่าโดยศัตรูหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยโดนตีโดยศัตรูตอนที่เพื่อนเราเหลือเลือดน้อยๆนะเลือดน้อยๆก็คือตัวริชูเนี่ยจะวิ่งไปตีคนคนนั้นด้วย skill สามตัวเองเลย ถ้าเห็นคนตายนะ เห็นคนตายเห็นเพื่อนเลือดน้อยโดนตีอะไรเงี้ย แกจะวิ่งไป แกจะวิ่งไปใช้ skill สามตีใส่คนคนนั้นเลย อ่า ซึ่งอันนี้ใช้ได้แค่ด่านละครั้งนะ มันจะไม่เหมือนกับ passive ตัวของการวิ่งไปปาด ก็วิ่งไปปาดเนี่ยจะใช้ได้แค่ turn ละครั้ง แต่ไอตัว passive เห็นเพื่อนตายโดดใส่เนี่ยตีลังกาใส่เนี่ยก็ใช้ได้แค่ด่านละครั้ง อืม ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีสองโควต้านะทุกคน โควต้าแรกเนี่ยใช้กับใครก็ได้ ก็คือใช้กับใครก็ได้ เมื่อใช้เสร็จปุ๊บหาย ก็คือใช้อีกไม่ได้ละส่วนอีกโควต้าหนึ่งเนี่ยจะเป็นของผู้ใหญ่บ้านอ่าผู้ใหญ่บ้านของเรา ผู้ใหญ่บ้านของเราเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษจากริชูก็คือถ้าสมมติว่าในตานั้นเนี่ยเราใช้ passive แก้แค้นให้เพื่อนได้หนึ่งรอบไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าพอผู้ใหญ่บ้านโดนตีจนถึงตรงเงื่อนไขตรงเนี้ยไอตัวของริชูเนี่ยก็จะวิ่งไปตีได้อีกรอบหนึ่งก็คือมีสองมีสองโควต้าโควต้าหนึ่งไว้ใช้กับใครก็ได้โควต้าที่สองไว้ใช้กับตัวของผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นอืมและไอ้ passive ต่อมาเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่ามันทำอะไรได้ใช่ไหมไอ้ passive ตัวนี้เนี่ยมันบอกว่าอ่าเมื่อริชูเนี่ยใช้ skill พุ่งเข้าไปตีช่วยเพื่อนเนี่ย damage ตัวนั้นจะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะเป็น damage cri นะอันนี้ส่วนอีกอันนึงเนี่ยที่น่าสนใจก็คือฮิวค่าสติได้ทุกคนฮิวสติได้สองหรือสี่แต้มฮิวสติให้หนึ่งคนนะไม่ได้ฮิวให้ตัวเองนะซึ่งอันนี้อย่างที่ว่ามันเป็นของแถมไม่อยากไปซีเรียสกับมันเยอะทุกคนอืมเป็นของแถมคือใช้ใช้ใช้ไปนั่นแหละซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ skill หนึ่ง สอง สามริชูก็เป็นตัวสาย cri ปกติเลยสำหรับที่ทุกๆคนเนี่ยน่าจะถ้าทุกๆคนเนี่ยเคยเล่นตัว cri มันแล้วเนี่ยน่าจะชินกับตัวนี้ได้ง่ายเออเพราะว่าตัวนี้มันมีแค่กลไกสามกลไกหลักๆเลยนะก็คือพยายามยังไงก็ได้ให้ตัวเองเนี่ยมีลมออกตลอดเวลาแล้วก็สองคือ gen cri ให้ได้ถึงจุด peak ของตัวเองแล้วก็สามเลยเนี่ยก็คือพยายามสร้างจังหวะทำ damage รองหรือว่าตัวของ damage จากมีดอ่าพุ่งไปปาดอย่างเงี้ยแล้วก็ skill สามได้บ่อยๆอ่าและตัวละครตัวนี้ก็อย่างที่ว่าทุกคนก็เป็นตัวที่เหมาะกับสาย cri ที่สุดนะพอเป็นตัวที่เหมาะกับสาย cri ที่สุดเนี่ยทุกคนก็ควรจะให้เจ๊แกเล่นอยู่ในทีมที่ดีที่สุดของเจ๊แกนั้นก็คือทีม cri ซึ่งทีม cri ที่ผมแนะนำก็จะมีทีม cri แบบอ่า cri pure ๆเลยก็จะใส่เป็น cri อะไรก็ได้ทุกคนใส่เป็นอะไรก็ได้ cri เพราะว่าทีม cri เขาค่อนข้างเปิดกว้างนะทีม cri เขาเป็นทีมชาติ พอมันเป็นทีมชาติเนี่ยคุณจะใส่อะไรก็ได้ที่เป็น cri ริชูเป็นตัว cri แบบนั้นก็คือเป็นตัวที่อ่าไม่ค่อยสนใจใครอ่ะเราจะเล่นอะไรก็เล่นเราจะ gen cri ใคร gen cri ได้ก่อนคนนั้นได้ทำ damage ก่อนนะนั่นคือสไตล์ของทีม cri ฮะพอนั่นคือสไตล์ของทีม cri ริชูก็เป็นอย่างนั้นฮะทุกๆตัวเราจะใส่อะไรก็ได้ถ้าถ้าผมแนะนำก็ใส่พวกตัว top ๆของ cri มา ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านมีแบบงูมีฟูลสต็อปอะไรอย่างเงี้ยเออชีชีเปาชีเปาอาจจะแย่หน่อย แต่ใส่ได้อ่ะใส่ได้เป็นตัว cri เหมือนกันในกระจกเก่งเออในกระจกเก่ง และต่อมาก็คงจะเป็นทีม cri แทงริชูตัวนี้สามารถอยู่ในทีม cri แทงได้ทีม cri แทงที่ผมเคยแนะนำในตัวของดันกระจกอ่าฟาร์มกองเหลืองใช่ไหมทีมดันกระจกฟาร์มกองเหลืองก็จะมีตัวของพวก cri แทงนี่แหละเป็นทีมที่ดีที่สุดในการฟาร์มกองเหลืองซึ่งริชูตัวเนี้ยจะมาแทนที่ตำแหน่งของโซเลมลาเมนยี่ซังที่ผมเคยทำไปใช่ไหมอ่าจะมีโซเลมลาเมนยี่ซังด้วยตัวของปืนผีเสื้อนั่นแหละซึ่งเอาตัวนี้ออกไปแล้วเอาตัวนี้ออกไปแล้วเหลือแค่อ่าไม่ใช่ตัวนี้สิตัว นี้อ่าเอาตัวนี้ออกไปแล้ว ก็ทุกคนเนี่ยสามารถใส่เป็นตัวของริชูนี้มาได้แทนได้เลย ก็แนะนำให้แลกไว้ เพราะว่ายังไงซะคุณก็ต้องแลกตัวนี้มาไม่ว่าคุณจะมีทัศนคติที่ลบแค่ไหน คุณก็จะต้องแลกตัวนี้มาสำหรับผมนะ แนะนำเลยแนะนำเลยเอามาทำทีมขี้แทงมาสลับฟางกองเหลืองแล้วชีวิตคุณจะสบายขึ้นเออในการฟาร์มกองเหลืองนะ อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีม Rapture แต่อันนี้จะเป็น Rapture ที่ไม่ซีเรียสเรื่องการแปะเลขหลังนะ จะเป็นตัว Rapture ที่เน้นไปที่ damage สดเท่านั้นอ่า damage สดเท่านั้นเลย ก็จะมีผู้ใหญ่บ้านมีแกะเต้มีเฟ้าเหมามีไก่ตัวไก่ที่คลิปอ่าส่วน สอง ตัวนี้ก็จะเป็นคู่ดูโอก็จะเป็นมายี่แล้วก็ปะจีนอ่าเพราะว่ามายี่เนี่ยสามารถเรียกไอ้ตัวปะจีนออกมาตีได้ไหนๆเราก็จะโคตรพ่อโคตรแม่ไม่เลี้ยงเลขหลังแล้วเราก็จะเอาตัวที่อ่าแดกเลขหลังมามหาศาลเลยอ่าก็จะเล่น damage สดเน้นการเน้นทำรอบเน้นทำรอบในการโจมตีมากกว่าอ่าเน้น rotation มากกว่าก็จะใส่เป็นแบบนี้ แต่ถ้าใครไม่ชอบ สอง ตัวนี้ออกได้ก็ใส่เป็นแก๊งงูมาอ่าใส่เป็นงูเดียนใส่เป็นแบบอ่าเกรกงูอะไรเงี้ยอ่างูเดียนเกรกงูใส่มาได้เลยตามสบายไก่แคะก็ได้อ่าใส่ไก่แคะก็ได้อะไรพวกเนี้ยใส่เอลติสริชูไอใส่เอลติสกระต่ายก็ได้ใส่พวกแรปเจอร์ที่มันเป็น damage สดมาใส่ได้เต็มที่แบบใส่เป็นส่งของซินแคร์เงี้ยโอ้ยสบาย damage สดอ่ะเนี่ยใส่เป็นแบบส่งของเดียนส่งของซินแคร์เงี้ยพวก damage สดแรปเจอร์แรงๆอ่ะใส่มาได้เลยเออใส่มาได้เลยคุณไม่ต้องแบบคือเป็นทีมที่คุณไม่ซีเรียสเรื่องการแปะเลขหลังอ่ะเออพอไม่ต้องซีเรียสเรื่องการเล่นสถานะแรปเจอร์แล้วคุณก็ใส่อะไรก็ใส่ในแรปเจอร์นะสำหรับคุณจะเล่นนินจาแล้วนะ ส่วนอีโก้เนี่ยผมก็จะแนะนำอยู่ประมาณ สอง อัน ก็จะมีตัวของ Blind Session ของ Rishu เอง Blind Session เนี่ยทำอะไรได้ Blind Session เนี่ยบอกว่าหลักๆเนี่ยเราจะใช้กับตัวของ Passive นะ ซึ่ง Passive เก่งมาก Passive อันเนี้ยเหมาะกับตัวริชูร่างนี้เลย เพราะมันบอกว่าเมื่อตัวของริชูเนี่ยโจมตีติด critical เมื่อไหร่เนี่ยด้วย skill สีน้ำเงิน ตัวของริชูเนี่ยจะได้ poise หรือว่า cri เลขหลังมา หนึ่ง แต้มต่อ หนึ่ง การโจมตีนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัวของริชูใช้ skill สาม ของตัวเอง โดยที่ไม่กินเลขหลัง cri ตัวเองเยอะอ่าก็จะทำให้เลี้ยง cri หลังง่ายกว่าเดิม ก็คือเห็นปะมันใช้ตรงนี้มันได้ สาม แต้มอยู่แล้วอะเออ cri ตรงนี้เราแทบจะไม่เสียเลย ก็คือได้ cri ตรงนี้คืนกับหมดอ่าก็คือไม่เสีย cri เลยนั่นแหละ เวลาเล่นไอตัวอ่ากดกับอีโก้กด passive ของอีโก้ Blind Session ไว้ ก็ใครมีอีโก้นี้ก็แนะนำให้ทำไว้ตั้งแต่ประมาณ tier สามเพื่อเปิด passive ไว้ก่อนเออเปิด passive ไว้ก่อนเอาไว้ใช้ passive หลักๆนะไม่ได้ใช้เอาความสามารถเป็นเด่นๆของมันอัพ tier สามได้ตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง tier สี่นะต่อไปข้อทอาคอเจียทอาคอเจียนี่อ่าเป็นอีโก้ที่ค่อนข้างจะใช้ได้หลากหลายกับตัวของริชูร่างนี้นะ ซึ่งใช้อยู่ สอง แบบก็คือแบบแรกใช้ passive อย่างเดียว ซึ่ง passive ของมันเนี่ยจะทำให้ริชูเนี่ยสามารถ gen ตัวของ Nebulizer Beta ได้นะตรงนี้ ซึ่งไอตัว Beta ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ริชูเนี่ยสามารถ gen cri เลขหน้าเลขหลังได้เมื่อมีการ chain สีน้ำเงิน สาม อันขึ้นไปก็ทีม cri ซึ่งทีม cri เนี่ยเราจะ chain สีน้ำเงินได้พร้อมกันบ่อยๆอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสมากเอาไว้สำหรับ gen cri นั่นแหละ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่เราจะเอามาใช้นี่ก็จะเป็นการเอามาใช้เพื่อลดเลือดของเพื่อนของเรานะ เพราะว่าอีโก้นี้เนี่ยสามารถตีเพื่อนได้ด้วยในตอนที่เรากดแบบเป็นบ้าทุกคนอืมตอนที่เรากดแบบเป็นบ้าเนี่ยมันจะสามารถจะหันไปข่วนเพื่อนหนึ่งคนที่มีเลือดน้อยสุดในสนาม ซึ่งอันนี้เนี่ยเหมาะมากสำหรับใครที่จะเอามาใช้เพื่อเน้นทำให้ passive ของอีตัวริวชูเนี่ยร่างเนี้ยเพราะว่าร่างนี้เนี่ยถ้ามันต้องเห็นเพื่อนเลือดน้อยๆเพื่อนไอ้นี่ใช่ไหม เลือดน้อยๆเพื่ออ่าได้ใช้ skill สามพิเศษ คือเลือดน้อยแล้วโดนตีอะตัวอีโก้เนี้ยจะเป็นลดเลือดของเพื่อนตรงนั้นให้มันเลือดอ่าเหลือน้อยๆริวชูจะได้ใช้ passive ของตัวเองง่ายขึ้นเออโดยไม่ต้องรอให้ศัตรูมาตี ก็คือเราขูดเองเลยขูดเองทำเองนักเลงพอเออประมาณเนี้ยก็ใช้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็อีโก้นี้สามารถกิน cri เลขหน้าได้ระดับหนึ่งอ่าค่อนข้างเก่งแต่เสียเลือดนะเวลาใช้ก็ระวังด้วยเวลาใช้ไปนะฮะก็หมดแค่นั้นนะฮะกับตัวของริวชู Drifting Blade of หงหยวนนะตรงนี้หรือว่าดาบพเนจรของหงหยวนเองก็คือริวชูไร้บ้านนั่นแหละ โดยตัวนี้ก็ถ้าผมจะจัด tier นะ ก็ให้อยู่ประมาณ tier A สำหรับหมอรำนะ คือเวลาคุณเอาตัวนี้ไปเล่นเนี่ย ก็อย่าพยายามมองว่าตัวนี้เป็น ดี พี เอส หลักๆนะ ก็ตัวนี้เป็นตัว Support ดี พี เอส พอเป็น Support ดี พี เอส ก็ในหน้าที่ของเจ๊แก แกทำหน้าที่ตรงนั้นได้ค่อนข้างดี แต่ปัญหาแกยังมีอยู่นะข้อเสีย ข้อเสียแกจะมีอยู่ตรงประมาณว่าตัว cap ของมัน cap ที่ว่าก็คือ passive ของริวชูตัวเนี้ยมันใช้ได้แค่อย่างละรอบมาอย่างละรอบ ซึ่งอาจจะดูแย่หน่อยสำหรับตำแหน่ง sub ดี พี เอส ที่ใช้ได้ไม่เยอะขนาดนั้นความจริงเนี่ยให้มันใช้ได้สัก สอง รอบก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคนนะก็คือยังดูดีอยู่ไม่ได้โกงเวอร์ไม่ได้แย่เวอร์อ่ะทุกคนนะและสุดท้ายและสุดท้ายเลยเนี่ยก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าใครที่ดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไอ้เหี้ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยโอเคก็ประมาณนั้นแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้หวังว่าทุกคนจะได้อะไรจากคลิปนี้กันไปบ้างนะเอองั้นเจอกันคลิปหน้าสวัสดีฮะ